รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า
กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัท Positive Creation จำกัด เสนอ กัลยา มีความหมายว่าผู้หญิง ยนมีความหมายว่า มองดูหรือแล กัลยายนหมายถึง มองดูผู้หญิงพิการให้รู้จักและเข้าใจ ไฮไลท์
จนแบบสมัยเด็กๆเราก็คิดว่าทำไมเราต้องทำงานเยอะแยะมากมายถึงขนาดนี้ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ค่อยๆมันยังไม่พูดพูดไม่ออกอะว่าว่ามันมันเจอเข้าปัญหาจริงๆอะน้องเพชรมัน คือไงอะสินค้าเราไม่มีที่จำหน่าย ยังไงมันก็มันไม่เหมือนต่างประเทศอะเขาเขาสนใจอยู่ในตามกฎหมายเลย แต่ของเราอะ ได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง ที่จะได้ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยเปอร์เซ็นต์ของเหมือนญี่ปุ่นหรือต่างประเทศยังยังยังเข้าไม่ถึง
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ภาพโลโก้กัลยายล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการกัลยายลนะคะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักและเข้าใจผู้หญิงพิการมากขึ้นนะคะ วันนี้เช่นเคยนะคะ เพชรมีแขกรับเชิญ แขกรับเชิญที่เราจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นคนแข็งแกร่งเนาะ แล้วก็ทำมาหลายอาชีพมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกับเธอแบบเจาะลึกนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นให้เธอแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเพชร
ค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ พี่ขา
อ๋อพี่กุหลาบพูลกิจค่ะเป็นนายกสมาคมส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ใครก็รู้จักพี่กุหลาบ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือถ้าเป็นแบบเป็นพิการมานานแล้วหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็จะรู้จักเด็กรุ่นใหม่ๆก็จะรู้จักนะคะ เพราะว่าพี่กุหลาบก็จะเป็นคนมีชื่อเสียงฟั่งฝางเป็นคนฟั่งฝางพอสมควรนะคะ เบื้องต้นอยากให้พี่กุหลาบเล่าให้ฟังนิดนึงว่า พี่กุหลาบมีความพิการอะไร เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อค่ะเอ่อพี่กุหลาบเอ่อเป็นปริโอตั้งแต่อายุสามขวบอะค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณตอนนี้ห้าสิบเก้าก็ห้าสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะก็ก็ก็เสร็จจากตรงนี้ก็พิการมาปุ๊บก็อยู่กับแม่แม่ก็พาไปเอ่อ โรงเรียนศรีสังวาลค่ะตึกศรีสังวาลโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ศึกษาที่นั่นแล้วก็ได้เรียนที่ศรีสังวาลนะคะ
ค่ะที่โรงเรียนศรีสังวาลที่ศิริราชเลยเหรอพี่เหรอ
ศรีสังวาลที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อ๋อนึกว่าอยู่ที่ตึกศรีสังวาลศิริราชไม่ใช่เนาะ จ้ะแล้วตอนนี้คือเคลื่อนไหวยังไงคะพี่
อ๋อเมื่อก่อนอ่าตอนสมัยเด็กๆพี่จะใส่เบสสองข้างแล้วก็ค้ำไม้ยัน ตอนนี้อายุเยอะแล้วเนาะก็ไม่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 ได้นั่นแล้วค่ะนั่งวีลแชร์แล้วค่ะ
ต้องนั่งวีลแชร์ดีกว่าเนาะเผื่อล้มไงพี่
ค่ะเพราะว่าอายุเยอะแล้วก็นั่งวีลแชร์แล้วค่ะ
ใช่เพราะถ้าล้มไปก็ลำบากนะพี่กุหลาบเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้ต้องนั่งนั่งวีลแชร์คล่องแล้วค่ะ
เห็นบอกว่าตั้งแต่เด็กๆมานี่คือชีวิตนี่คือต้องสู้มาตลอดเลยสู้แบบไหนบ้างพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ตอนเด็กๆอ่ะที่พี่อยู่ศรีสังวาลเนี่ยพี่ก็คิดเสมอนะว่าอุ้ยทำไมเราจะต้องรับผิดชอบงานเยอะแยะ
อืม
เออทำไมจะต้องรดน้ำต้นไม้ถูพื้นเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยกวาดขยะทำครัวทำโรงอาหารเหมือนแบบเขาฝึกเราทุกอย่างเป็นแม่บ้านหมดทุกอย่างเลยอะค่ะที่โรงเรียนศรีสังวาลนะคะ
อืมค่ะ
นี้ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขาสอนให้เรามีความอดทนใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นแล้วก็สามารถทำงานได้ทุกอย่างก่อนที่ออกจากศรีสังวาลมาพี่ก็มาทำงานอยู่สภาของสภาสังคมสงเคราะห์พักหนึ่งแล้วเสร็จแล้วพี่ก็ไปอยู่พระประแดง
ค่ะ ค่ะ
ก็มีอาชีพเป็นแม่ค้าแล้วก็ ทำโรงงานแก้วอะค่ะเพ้นแก้วติดสติกเกอร์แก้ว
อ๋อ
ค่ะ มีแบบว่าขายลอตเตอรี่ด้วยไหมพี่แล้วขายลอตเตอรี่โหนรถอะไรเงี้ยเหรอพี่
ค้ำยันสองข้างแล้วก็แผงลอตเตอรี่คล้องคอ
โอ้โห สู้แท้
ปากคลองตลาดสำเพ็งพาหุรัตน์อะไรเงี้ยค่ะเยาวราชอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สวนจตุจักร ไปหมดแล้วค่ะหกสิบเล่มเนี่ยพี่ขายเอ่อโดยมากจะขายแค่เจ็ดแปดวัน
หกสิบเล่มคือเล่มละร้อยเล่มละร้อยใบใช่ไหม
ใช่ใช่ก็หกใช่
หกพันใบอะนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเก่งนะ
พี่เป็นคนที่เวลาถึงเวลาที่เราจะต้องขายลอตเตอรี่เนี่ย ไม่รู้ว่าตีสี่ตีสามพี่ไปละเพราะว่าเมื่อก่อนพี่อยู่พระประแดงอ่ะมันจะมีรถเมล์วิ่งทั้งคืน มันก็สะดวกสำหรับพี่ที่เออสามล้อผ่านหน้าบ้านก็เรียกสามล้อแล้วก็ไปขึ้น
อืม
ค่ะ
เมล์อะค่ะ สายแปดสองกับสายหก
เริ่ม
ค่ะเริ่มตีสี่ตีห้าแล้วไปหยุดขายตอนไหน
หกโมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งก็กลับแล้ว
โอ
แล้วก็ไปขายตามร้านอาหารอีกช่วงเย็นน่ะ
้
ค่ะค่ะ
เดินขายตามร้านอาหารเมื่อก่อนแถวแถวปู่เจ้าสมิงพรายแถวเทพารักษ์แถวสำโรงอะไรเงี้ย
แปลว่าพี่อ่ะคือตอนเช้าคือพี่เริ่มตั้งแต่ตีสี่ตีห้าขายถึงหกโมงเย็นพักแป๊บหนึ่งแล้วตอนกลางคืนพี่ออกไปขายต่ออีกกะหนึ่งใช่ไหม
ใช่สามทุ่มก็กลับ
สามทุ่มก็กลับคุณผู้ชมเฮ้ยคือแพทย์อยากจะบอกอย่างนี้ว่า คำว่าขยันของคนเราเนี่ยนะคะมันไม่เท่ากัน บางคนว่าขยันแล้วเนี่ยนะลองดูเคสนี้ลองดูพี่กุหลาบ พี่กุหลาบเนี่ย อันนี้เรียกว่าถ้าเรียกว่าไม่ขยันนี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้ขยันแล้วเนี่ย คือมันหลายกะมากอันนี้คือของคนขยันนะของคุณที่เรียกว่าขยันเนี่ยเท่ากับของพี่เขาไหม อืมอันนี้ก็ต้องมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าคำว่าขยันของแต่ละคนน่ะมันแค่ไหนนะคะพี่กุหลาบเพชรอยากฟังเรื่องนี้บ้างอยากฟังเรื่องของการที่พี่เนี่ยมาเริ่มทำเกษตร ฟังดูนี่แบบโอ้เพชรเพชรเคยไปเพชรเคยไปที่พี่กุหลาบทำไม่ธรรมดาคุณผู้ชมบอกได้เลยพี่พี่เริ่มยังไง
พี่คิดตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วว่าถ้าพี่มีเงิน พี่ก็อยากจะทำศูนย์เนี้ยสำหรับพี่น้องคนพิการของเราให้มีโอกาสเหมือนเรามั่งพี่น้องเราไม่ต้องแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะก็เลยสร้างศูนย์นี้ขึ้นมาโดยงบส่วนตัวของตัวเองเนี่ยค่ะก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่ตลอดเพราะว่าทำศูนย์มาก็ช่วงเจอภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดี
พี่ก็ใช้สิทธิ์ตามพรบคนพิการใช้สิทธิ์คนพิการ
ใช่ใช่ใช้การจ้างงานมาตราสามห้าด้วยแต่ถามว่ามาตราสามห้านี่มันไม่พอหรอกจริงๆแล้วคนพิการที่ทำงานเกี่ยวกับคนพิการจริงๆเนี่ยน้องต้องทำด้วยใจนะใจและเป็นผู้ให้เราไม่ใช่เป็นผู้รับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ศูนย์เราเนี่ยเราเราจะคนพิการที่มาอยู่ในศูนย์เราที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยเราจะสอนให้เป็นผู้ให้ไม่ใช่เป็นผู้รับอย่างเดียวให้มีน้ำใจและเกื้อกูล
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกันและกันนะคะตอนแรกเราก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วปลูกเมลอนช่วงแรกๆก็เมลอนก็ขายดีเราเราปลูกเมลอนแล้วก็จะมีปลาสลิด แล้วก็มีเลี้ยงเป็ดไข่ไข่เค็มไข่สดอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อช่วงที่ยังไม่เจอโควิดเนี่ยเราก็จะออกงานโอท็อปออกสถานที่ราชการกระทรวงต่างประเทศหรือก็ เอ่อบริษัทรถแร่ต่างๆที่ก็เชิญให้เราไปออกเดือนละครั้งอย่างเงี้ยเขาพนักงานเขาก็มาซื้อของเราเพราะว่าหนึ่ง กลุ่มของเราเนี่ยคนพิการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราเราก็อยากให้ผู้บริโภคอ่ะทานของดีๆที่มีคุณภาพปลอดสาร
ค่ะ
อ่ะเราก็ได้โอกาสนี้ตอนนี้มันมาเจอช่วงโควิดเนี่ยมันก็ ดอบแดบดอบแดบไม่ค่อยจะดีอะค่ะ
แล้วปลูกด้วยพื้นที่เท่าไหร่อะพี่ทำหลายอย่างมากเลยเนี่ยใช้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่
พื้นที่ตรงนี้ประมาณสักก็ทั้งหมดสามสิบไร่ ก็สร้างไปทั้งหมดแล้วก็กับทั้งอาคารทั้งห้องประชุมห้องสัมมนาห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่สถานที่ซุ้มต่างๆเนี่ยก็งบประมาณก็เกือบสามสิบล้านแล้วค่ะ
มีความแปลกประหลาดใจอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ เป็นผู้หญิงพิการ และแถมยัง เนี่ย คือเดินลำบาก เคลื่อนไหวลำบากเนี่ย พี่กุหลาบเนี่ยบริหารจัดการยังไง นะสงสัยละสิ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ ต้องพักกันก่อนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ กลับมาคุยกับพี่กุหลาบกันต่อค่ะ สำหรับใครที่อยากจะทำงาน อยากจะมีอาชีพนะคะ พลาดไม่ได้ต้องคุยกับพี่กุหลาบเลย แป๊บเดียวค่ะ
ช่วงหน้า
แล้วในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะพี่นะ พี่บริหารยังไงอ่ะ ให้แบบให้ธุรกิจของพี่อะไปได้โดยที่ไม่ถูกปิดอ่ะพี่
จะพยายามบอกทุกคนว่ายุคนี้เรายังไม่ทราบว่าโควิดมันจะหมดวันไหน
อืม
เราต้องใช้กันอย่างประหยัด
ค่ะ
แล้วก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน
ภาพโลโก้กัลยายล ภาพโลโก้กัลยายล
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
พี่กุหลาบคะตะกี้นี้ที่เราคุยกันเนี่ย เออตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เนี่ยทำมากี่ปีแล้วพี่
พี่ก็เกือบสามสิบปีแล้วนะแล้วพี่มาเริ่มก่อนนู้นพี่ทำฟาร์มหมูอยู่แล้วพี่ก็เลิกฟาร์มหมูมาแล้วก็มาทำตรงนี้ได้หกปีแล้วค่ะจากศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนี่หกปีค่ะ
มีลูกน้องห้าสิบหกสิบคนนี่คือดูแลยังไงอะพี่ เพราะว่าพื้นที่มันมันใหญ่มากอะพี่
จะแบ่งเป็นกลุ่มว่าเออวันนี้กลุ่มนี้ถากหญ้ากลุ่มนี้เลี้ยงวัวกลุ่มนี้ให้อาหารปลาอ่าช่วงนี้โควิดก็สลับกันมานะคะ
แล้วส่งผลอะไรไหมพี่โควิดนี่คืออ่ะพอสลับกันมาปุ๊บแล้วงาน
รอบแรกก็ยัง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 พอไปได้เพราะว่าเอ่อสภาสังคมสงเคราะห์เอ่อท่านสถานทูตอะไรสั่งสั่งไข่ไปแจกถุงยางชีพ
ค่ะ
เออมาล็อตสักมาล็อตเนี้ยหนักเพราะไม่มีคนสั่งแล้วก็เราก็ได้อาศัยขายห้างห้างก็ลดเพราะว่าคนไม่ค่อยไปห้าง
ค่ะ ใช่
กระทบอยู่แต่ก็ถามว่าเศรษฐกิจพอเพียงของเราเนี่ยในศูนย์เราเนี่ยมีปลามีไก่มีหมูอะไรเนี่ยเราก็ทานกันในศูนย์นะคะแบ่งปันแล้วก็บริจาคตามโรงพยาบาลต่างๆให้เขาได้เลี้ยงคนไข้ในโรงพยาบาลนะคะ
อ๋อ
ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือยังใช้ได้อยู่นะพี่นะเป็น
เอ่อในศูนย์ของเราเนี่ยเราเราไม่ใช่ว่าเรามีเมลอนอย่างเดียวเรามีฟิกมีกล้วยมีผักพืชสวนครัวเกษตรอินทรีย์หมดเลยเพียงแค่เออมีน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยแค่นั้นเองเราอยู่ได้ทฤษฎีของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเราเนี่ยอยู่ได้เลยนะคะ
ผู้นำที่ดีของพี่กุหลาบเป็นยังไงบ้าง
ผู้นำที่ดีในในของพี่นะต้องมีใจและต้องเป็นผู้ให้
อืม ค่ะ
เท่าที่คุยกับพี่กุหลาบมาหรือว่ารู้จักกันมาพอสมควรเนี่ยนะคะ คือเป็นคนใจกว้างใจใหญ่ อืม แล้วก็ชอบที่จะ เลี้ยงคนเยอะอะอะไรอย่างเงี้ย เออ พี่ก็จะรู้สึกได้ว่า ว่าแกเป็นคนแบบนั้นน่ะนะคะ แล้วในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะพี่นะ พี่บริหารยังไงอะให้แบบให้ธุรกิจของพี่อะไปได้โดยที่ไม่ถูกปิดอะพี่
จะพยายามบอกทุกคนว่า ยุคนี้เรายังไม่ทราบว่าโควิดมันจะหมดวันไหน
อืม
เราต้องใช้กันอย่างประหยัด แล้วก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของศูนย์เราเนี่ย เราปลูกส่งห้างก็ส่งไม่ได้ ราคาก็ลดลง ทุกอย่างลดลงหมดเลย ค่อยๆ มันยังไม่พูด พูดไม่ออกอะว่ามัน มันเจอเข้าปัญหาจริงๆอะน้องเพชร มัน คือไงอะสินค้าเราไม่มีที่จำหน่าย มันขายไม่ได้ มันไปไม่ได้
อืม
ทุกอย่างไปไม่ได้หมดเลยอ่ะ ก็มีทางเดียวก็คือบริจาค ตามโรงพยาบาล
ค่ะ
มัน มัน มันก็กระทบเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือสมมติว่าหมดโควิดไปแล้ว อ่ะ เราไม่พูดเรื่องโควิด พี่มองว่าจะจัดการยังไงต่อไปในอนาคตอะนะคะ ให้มีความยั่งยืน
ก็จะต้องปลูกผักปลอดสารนี่แหละค่ะ ก็จะเน้นเรื่องฟิกมะเดื่อฝรั่งนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นผัก คะน้าชัยยา เอ่อผักชีฝรั่งที่มันปลอดสารจริงๆแล้ว
เราก็ไปตลาดแล้วก็ไปขายที่ตลาด แต่มันพี่จะต้องมีคนซื้อที่เป็นเจ้าประจำของพี่ด้วยนะ
คือ คือครั้งแรกเนี่ย เราไปขายงานโอท็อปเนี่ย ครั้งแรกลูกค้ายังไม่รู้จักเรา
ค่ะ
เราต้องกล้ากล้าแจกให้ขายลดราคาหน่อยแจกหน่อยคุณเอาไปทาน
อืม
ปีแรก พอปีสองมา เพราะเราเอาของสินค้าไปขายเนี่ย คุณภาพดีทุกอย่าง สดใหม่อร่อย
ค่ะ
สะอาด ลูกค้าก็ติดอะค่ะ หกเจ็ดปีนี้ลูกค้าติดตลอด แล้วเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็
อืม
สั่งหมูแดดเดียวสิบโลนะ ปลาสลิดสั่งสิบโลอะไรเงี้ยเราก็ไปส่งอะค่ะ
ค่ะ
ไข่เค็ม ไข่สดอย่างเงี้ยเราก็ส่งอยู่อะค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ
คุณผู้ชม อันนี้เหมือนกับเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะ ที่เป็นกลยุทธ์ที่แบบ เออ เหมือนกับสูงสุดคืนสู่สามัญนะ คือ คือง่ายๆเลยนะ คือเริ่มต้นจากการแจกก่อน ลองดูอะ เนี่ย ของฉันเนี่ย ฉันว่าฉันดี ลองแจกดู ลองไปกินดู ดูซิอร่อยหรือเปล่า พออร่อยเสร็จปุ๊บเนี่ย ขาย ขายปุ๊บ ฉันขายราคาถูก ถูกกว่าเจ้าอื่น และแต่อร่อยเหมือนกัน ลองเอามาชิมดูซิ ว่าโอเคไหม ถ้าโอเคก็มาช่วยกันอุดหนุน ซึ่งเพชรว่าอันเนี้ย อันนี้เพชรชอบนะ แล้วก็คิดว่าอยากจะเลียนแบบด้วย เดี๋ยวต่อไปเนี่ยน่าจะต้องได้เลียนแบบพี่กุหลาบแน่ๆเลย อันนี้เป็นคุณสมบัติของ เขาเรียกว่าคุณสมบัติของสตรีพิการนะ ที่เก่งคนหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอีกค่ะคุณผู้ชมคะ ช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกับพี่กุหลาบต่อค่ะ
ช่วงหน้า
พูดด้วยใจจริงของพี่อ่ะหนึ่งคนเราเกิดมา
อืม
เกิดมาทำงาน สัจจะที่ทำงานให้กับแผ่นดินน่ะ ต้องซื่อสัตย์กับแผ่นดินนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณทำเช้าชามเย็นชามแล้วคุณไม่พอใจคุณก็ออกไปเด็กรุ่นใหม่ก็เข้ามา
ค่ะ
จริงๆบางทีก็พูดจาไม่เพราะ
ที่
ภาพโลโก้กัลยายล ภาพโลโก้กัลยายล
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
พี่กุหลาบคะพี่กุหลาบเนี่ยทำงานมาถือว่ายาวนานมากนะพี่นะสามสิบปีนับตั้งแต่นู้นที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ย ผ่านอะไรมาก็เยอะเนี่ยพี่กุหลาบได้มุมมองแนวคิดแง่คิดยังไงบ้างในฐานะที่พี่กุหลาบเนี่ยเป็นผู้หญิงพิการ
เราต้องช่วยเหลือตัวเองอ่ะก่อนที่จะให้คนอื่นช่วยเหลือเราอ่ะ เรา จะไม่เป็นผู้รับเราต้องเป็นผู้ให้นำ แล้วก็ต้องมีใจที่หนักแน่นมีความอดทนเหตุทั้งเหตุทั้งผลเราต้องวิเคราะห์ก่อนที่เราจะพูด เชื่อเถอะเกิดมาเป็นผู้หญิงพิการคนหนึ่งต้องมีความอดทน ตัวนี้แหละจะเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้เราอะก้าวไปวันข้างหน้า
ในส่วนของสังคมคนพิการเนี่ยนะพี่พี่พี่มองว่ามันมันเป็นไงบ้างนะตอนนี้แล้วมันน่าจะไปทางไหน
ผู้นำต่างๆอ่ะทั่วประเทศเนี่ยยังไม่ค่อย ให้โอกาสกับเพื่อนๆคนพิการ
อืม
ให้มันมีคุณภาพชีวิตที่ดีแนะนำ ยังน้อยอยู่เข้าไปดูว่ามันขาดบกพร่องตรงไหนแล้วเข้าก็ไปเสริมไปแต่งแล้วไปแนะนำแล้วก็
ค่ะ
แนะนำของเขาแนะนำให้เขาอะต้องใช้แบบนี้แนะนำเขาอะเพราะว่าคนพิการบางคนเนี่ยเขาไม่มีโอกาสเลยนะเขาไม่รู้ไม่รู้แม้จะต้องจะใช้โทรศัพท์
อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่าเออไม่มีรถวีลแชร์แล้วคุณจะต้องไปขอรถวีลแชร์ตรงไหนยังไงมันก็มันไม่เหมือนต่างประเทศอ่ะเขาเขาสนใจอยู่ในตามกฎหมายเลย แต่ของเราอ่ะ ได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง ที่จะได้ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยเปอร์เซ็นต์ของญี่ปุ่นหรือต่างประเทศยังยังยังเข้าไม่ถึง
อืม
ขาดการเข้าถึงคนพิการนะพี่นะในภาพใหญ่เลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนพิการในภาพใหญ่เนี่ยก็คืออยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างจังหวัดอ่าและทีนี้ก็คือการเข้าถึงคนพิการเนี่ยในภาพใหญ่ในรากหญ้าเนี่ย เข้าไม่ถึงจริงๆเขาเข้าไม่ถึงในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างนะพี่นะหรือว่าสิทธิหลายอย่างที่เขาควรจะต้องได้แล้วพี่คิดว่ามันควรที่จะเป็นไปในแนวไหนพี่ในส่วนขององค์เออในส่วนของสังคมคนพิการหรือว่าองค์กรคนพิการ ยังไงก็ตามเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นออกไปในแนวไหน
พี่ว่าที่จะให้มันมีความยั่งยืนน่ะ
อืม
รัฐบาล รัฐบาลน่ะไม่ใช่ว่าคุณอบรมคนพิการไปแล้วอบรม คนในชุมชนผู้สูงอายุไปแล้วเนี่ย คุณต้องหาตลาด
อืม
เอาเงินตรงไหนมาก็ได้
อืม
ซื้อของคนในชนบทอะไปแจกก็ได้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาผลิตอบรมมาแล้วแล้วก็ขายไม่ได้เขาจะอบรมไปทำไมคะเปลืองทั้งเวลาเปลืองทั้งวัตถุดิบ
อืม
เปลืองทั้งงบประมาณ
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยทางหน่วยงานทางภาครัฐเนี่ยหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ควรที่จะต้องฟังนะเพราะว่าเสียงเนี่ยเป็นเสียงที่ เป็นเสียงคนพิการจริงๆแล้วเขาเจอปัญหาจริงๆ
พนักงานของรัฐนะพี่พูดตรงๆเลยอะนะ
ค่ะ
จะฟ้องพี่ก็ได้นะ ทำงานไม่ได้ใจเลยทำงานไม่ได้เอาใจมาทำเลยว่าทำงานเพื่อแผ่นดิน เป็นข้าราชการทำงานเพื่อแผ่นดิน ไม่เลยค่ะทำเช้าชามเย็นชาม ถามว่าคุณเข้างานแปดโมงครึ่งแต่คุณกินข้าว สามโมงครึ่งคุณยังไม่ทำงานทำงานสิบโมง
อืม
ไม่ใช่ ละทุกที่แหละค่ะ
อันนี้พี่ไปเจอมาเองเลยเปล่าเนี่ยต้องถามก่อนว่าพี่เคยไปเจอมาเองเลยเปล่า
เจอเองค่ะ
โอ้ยอืม
เจอเองค่ะบอกว่าคุณทำงานอย่างเงี้ยแล้ววันนึงคุณจะได้กี่คน
อ่า
พี่ก็เคยพูดนะคุณวันวันนึงคุณทำงานได้กี่คนเนี่ยกว่าชาวบ้านเขาออกมาตาสีตาสาออกมาเนี่ย
แล้วพี่ไปลุยเขาอย่างนั้นแล้วเขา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 จะโกรธพี่ไหม
ไม่รู้นะพี่พูดด้วยใจของจริงของพี่อ่ะหนึ่งคนเราเกิดมา
อืม
เกิดมาทำงาน สัจจะที่ทำงานให้กับแผ่นดินน่ะต้องซื่อสัตย์กับแผ่นดินนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณทำเช้าชามเย็นชามแล้วคุณไม่พอใจคุณก็ออกไปเด็กรุ่นใหม่ก็เข้ามา
ค่ะ
จริงๆบางทีก็พูดจาไม่เพราะ
ที่
ความสุขของพี่กุหลาบตกลงความสุขอยู่ที่ไหนความสุข
ความสุขของพี่ก็คืออยากให้คนพิการทุกคนมี มีวีลแชร์มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการเข้ารักษาโรงพยาบาล ได้ดีกว่านี้ ไม่ได้โดนทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยความสุขแค่นี้เองอยากให้คนพิการ
ค่ะ
ไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ในการที่ไปรักษาหรือในการที่เข้าไปติดต่องานต่างๆอย่างเงี้ย สถานที่ราชการไม่มีความเหลื่อมล้ำมีสิ่งอำนวยความสะดวกเข้าไปคล่อง ได้ให้โอกาสได้เข้าเข้าไปพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ขึ้นไปไม่ได้ ของเรายังขาดอยู่ประเทศไทยเรายังขาดอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อืมคุณผู้ชมคะ วันนี้เนี่ยนะคะเราเราก็พอที่จะทราบแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนน่ะมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผ่านพ้นไปได้จากความตั้งใจจริงจากความขยัน จากเอ่อการมองดูเหตุการณ์รอบๆแล้วก็ตัดสินใจดีๆให้ผ่านพ้นไปได้นะคะพี่กุหลาบเป็นผู้หญิงแบบนั้นนะคะเป็นคนที่พิสูจน์ได้ว่าผู้หญิงพิการเนี่ย ก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็ทำกิจการทำธุรกิจได้ใหญ่โตเหมือนกับคนไม่พิการทั่วไปนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องขอขอบคุณพี่กุหลาบมากๆเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญให้เพชร ค่ะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ค่ะกับรายการกัลยายลนะคะในอาทิตย์ถัดไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุหลาบ
อันนี้ค่ะ
ค่ะ พี่พี่ได้ไปใช้สิทธิ์ของคนพิการบ้างไหมพี่
สิทธิ์อะไรเอ่ย
สิทธิ์แบบสิทธิ์คนพิการทั่วไปอย่างของสิทธิ์ของกพกที่ได้แบบของกองทุนน่ะที่ให้ไปกู้เงินที่อะไรอย่างเงี้ยพี่
อายุพี่ป่านนี้พี่ยังกู้ยังไม่ได้กู้เลย
สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์